เป็นจั่งใดน้อทางคุณน่ะฮ้อนบ่
<laughs> โอ้ยฮ้อนหลายค่ะ อาจารย์ถืกบ่จ้า
ฟังได้มื้อวานนี่ โอ้ยพอได้ค่าน้ำพริกปลาทู
โอ้17มาอันตรงๆได้เด้
ครับ ยามมันเข้ามันก็จังซี่ล่ะ
FC ก็ให้ตามอยู่จ้า
ครับผม
นะคะบาดนี้อาจารย์ถืกหลายบ่จ้างวดที่แล้ว
โอ้ผมบ่เล่นหลายตัวเดี๋ยวนี้เพราะว่า คือไอ้พอได้รุ่นนี่ล่ะพอได้ฟัง
จ้าพอได้รุ่นเนาะ
พอได้บอก ครับ
เข้ามานี่งวดที่เท่าไหร่ล่ะจ้าอาจารย์
ก็ คันไหลมามันก็ ผมสิเอาแบบซี่ผมเอาเริ่มต้นจาก79เพราะว่าอันหลังๆมา คือเริ่มต้นใหม่
ค่ะ
ฝากบอก FC ได้ว่าเอาแบบ เอาแบบเริ่มต้นใหม่เอาจาก79มา เฮาไล่ใหม่เพราะว่าหลังๆมันก็เข้ามาเรื่อยๆอยู่ล่ะเลขวิ่งมันบ่ค่อยพลาดหรอกเลขวิ่งน่ะ
อืมงวดนี้อาจารย์
บ่เข้าตัวนึงเข้าตัวนึงบางที่ก็มาสองบางที่ก็เป็นโบราณสิล่ะนี่ล่ะที่ ผมแนะนำให้ FC ทุกคนว่าอย่าประมาทเลขอย่าประมาท เวลาเขาซื้อ
จ้ามี 17อยู่เด้ของอาจารย์กับ
แม่นแต่ว่ามันก็เข้าเกียรเพราะว่าผมบอกว่าแปดน่ะเน้นบนแต่ว่าให้กันล่าง
ตรงๆอ่ะ
เวลาซื้อแล้ววันนี้หนึ่งก็คือเน้นล่างให้กันบนนำจังซี่นะเพราะว่าให้เลขมันมีเลขวิ่งมันมีสองตัวเนาะแต่ว่าผมบ่อยากให้ประมาทแต่ว่าแปดแต่ว่าให้ถามผมว่าผมมักอย่างที่ผมมักแปดหลายกว่าแต่ว่าเวลาซื้อให้เฮากันไว้คันผู้ใดมักวิ่งมักไอ้
ค่ะ ค่ะ
วิ่งลักเลขลักหรือเลขวิ่งจังซี่คันเฮาซื้อบนล่างสิเฮาก็ได้ทั้งบนทั้งล่างในมื้อวานนี่แม่นบ่เพราะมันหนึ่งมัน่มาบนมาล่างเด้นั่น
แม น ค่ะ
วิธีเฮาซื้อคือ คันเฮาฟันหลายเฮาอย่าประมาทฝากไว้ที่ว่าทุกคนนั่นล่ะแต่ว่าบอกว่าอย่าประมาทเลข
ค่ะ คือ ซื้อทุกตัวแต่ว่าหัน
แม่นแต่ว่าให้เฮาเน้นเอาว่าเฮา
จ้าเน้นเอา
ให้เน้นเอาว่าเฮาสิมักตัวใดตัวจังใดสินะเพราะว่า บางเที่ยก็มาสองบางเที่ยก็มาตัวเดียวบางเที่ยก็มาบนล่างสิว่าเลขมีบนมีล่างเพราะว่าย้ำกำชับตลอดใน FC ตลอดว่าเลขมันมีบนมีล่าง ก็บอกกับเจ้าวางสิอยู่แต่ว่าก็เลย FC เพิ่นสิพิจารณาดอกแต่ว่าก็เพิ่นโทรมาวันเพิ่นก็ ยอมรับน้อมรับผิดอยู่ว่าซั่นเพิ่นก็ว่าอยู่เพิ่นโทรมา
<laughs> เป็นจังใด
ว่ากันซะดอกครับบ่เลยว่าบ่เป็นหยังดอกงวดหน้ามีดอกซะดอกค่อยปิดค่อยไปซะดอกค่อย
ค่ะ
พิจารณาค่อยซ้อมค่อยเงียบมึงเอาซะดอก
เพิ่นซื้
เพราะว่า
อเลขบ่เบิดบ่จ้าหรือจังใด
แต่บนล่างเลยเนาะ
แม่นเพิ่นบางคนเพิ่นก็ซื้อเลขบ่เบิดเพิ่นแบบว่าได้ยินผมว่า แปดหลายก็หนึ่งทีนะแต่ว่ามันแปดมันเป็นบนนะผมเน้นบนแต่ว่าหนึ่งผมเน้นล่างแต่ว่าให้ซื้อบนล่างไว้จังซี่นะความหมายให้ซื้อทั้งสองตัว้แต่ว่า
ค่ะ โอ ค่ะ
ให้แม่นให้เฮาซื้อจังซี่เอาจังซี่นะคันมักตัวตรงก็เอาตัวตรงไปเลยเพราะว่าหลักสิบมันจะมามากกว่าหลักหน่วย
ค่ะ
ประมาณนี้บ่ล่ะคันเฮาซื้อเฮาสิบ่เปลี่ยนเงินเด้เอาผมเน้นให้ไอ้ก้อนหวยออกบ่ครับผมเน้นให้ 4คู่แม่นบ่4คู่เท่าไหร่ที่แรกให้7เราเหลือ4ก็แค่ซื้อตรงๆเฮาซื้อหนักๆตรงๆจังซี่บนล่างตรงๆแล้วก็ตรงกลับเฮาซื้อเฮาพิจารณาในการซื้อเอามันก็สิบ่เปลี่ยนงบหลายคือกันเวลาคือคำออกมามันก็คุ้ม
แม่น แม่น ค่ะ ค่ะ
มันสิบ่เสียหายมันอยู่กับวิธีการซื้อว่า
ค่ะ
เฮาสิซื้อแบบใดให้มันได้เงินซื้อแบบใดให้มันมีกำไรจังซี่นะ
ครับ
ค่ะ
ประมาณนี้คือลักษณะการซื้อบางคนก็คือว่าเราเพิ่นคิดบ่ทันเพิ่นคิดบ่ออกเพิ่นมีว่ามีแต่ทุ่มๆแล้วก็เพิ่นซื้อก็เข้าใจอยู่แต่ว่าบางทีคันมันบ่ออกมามันสิเสียใจก็คือเฮาว่าง่ายคือเราอย่าประมาทเพราะว่า ถึงมันจะถูกมาแทบทุกงวดหรือเป็นบางงวดอาจจะบ่เข้าแต่ เราอย่าประมาทเพราะว่าเราไม่ได้ใช่เป็นคนออกแม่นบ่ที่ผมกำชับไว้ตลอดละเพราะว่า
ค่ะ
ถึงเราจะทำถูกแต่เราไม่รู้ว่ามันจะออกตัวไหนจังซี่นะเฮาเฮ็ดตามคำนวณสูตรคำนวณเป็นแนวทาง
จ้าแม่นแม่นบนล่างไว้โลดเนาะอาจารย์
แม่นเป็นแนวทางซื่อๆเราให้เฮาเบิ่งเอาว่า แม่นตามที่ผมว่าบ่หรือว่า มันถือบ่จังซี่นะมันก็
ค่ะ
ให้คิดกว้างๆไกลๆเอาแต่ว่า วิธีในการซื้อมันสิอยู่ประมาณนี้ มันก็เข้า1 7แม่นบ่ว่าเนี่ยแล้วก็1ก็มาทั้งบนทั้งล่างแม่นบ่1มา3ตัวน่ะ
ค่ะแม่น
ผู้ใดมักวิ่งมักรูดก็ได้เด้เมื่อวานเนี่ย
ค่ะ
ถ้าแปดไม่มาอย่างน้อยๆเรา เล่นหนึ่งไปประกอบไปด้วยถ้าวิ่งนะมันบ่ขาดทุนเด้เพราะมันมาทั้งบนทั้งล่างเนี่ยเราก็ได้เหมือน่เดิมล่างก็ได้บนก็ได้นั่นแหละเป็นวิธีซื้อ
ค่ะ แม นแม่นอีหลี ค่ะ
วิธีซื้อก็คือ ถ้าไม่มาแปดนะครับเราเน้นแปดบนหนึ่งนี่จะมาล่างเพราะว่ามันประมาณนี้ส่วนมากเป็นหลักสิบผมก็ฟันให้หลักสิบแต่เพิ่นไปซื้อนะเพิ่นซื้อแต่แปดบาทนี่น่ะ
ค่ะ โอ้ย
เพิ่นบ่ซื้อหนึ่งคันซื้อหนึ่งมันก็ซ้ำได้สองเด้งเดี๋ยวสามเด้งมันบ่
แม่น
ได้สามเด้งไว้ได้นะแต่ละเวลามันเข่าจริงมันก็คุ้มคือเก่าได้บางคนว่าโอ้ยถ้าซื้อสองตัวมันยานบ่ได้กำไรหลายขนาดเข้าใจอยู่เนาะอีซี่เนาะก็เข้าใจอยู่ดอกแต่ว่าอย่าประมาทเด้ว่าได้ให้ฟังไว้ว่าเนี่ยเพราะว่าหวยน่ะผมกับทราบไว้ตลอดว่าหวยมันมีบนมีล่างมันไม่ใช่ว่ามันมีแต่บนอย่างเดียวหรือมีล่างอย่างเดียวเวลาเราซื้อน่ะมันมีโอกาสเยอะเข้าใจบอกถ้ามาสองถ้ามาหมดทุกตัวล่ะ
อืม เออแม่นอยู่ค่ะ
เราได้เต็มๆเห็นบ่ล่ะ
ค่ะ
มันประมาณนี้นะถ้าเรา
งวด งวดนี้อาจารย์คำนวณไปค่ะ
คำนวณให้เรียกวิ่งงวดช่วงงวดเลยครับ
จ้ะเอาวิ่งวิ่งก่อนจ้ะ
ตามคือเก่าหั่นล่ะ ครับผมคำนวณให้ตามคือเก่า ก็ คำนวณแล้วล่ะเลขออกคำนวณได้ปั๊บโลด
จ้าโอ
เลข้ เลขวิ่งก็ตามคือเก่าหั่นล่ะเอาแบบนั่นแล้วก็สิช่วง กลางๆแล้วก็ช่วงก่อนคือเก่าล่ะเนาะก็
ค่ะ
ก็จะสิจับคู่ให้แล้วก็จับคู่แล้วก็คู่เน้นคู่เน้นก่อนหวยสิออก
เด็กวิ่งนี่บ่มีหลุดนะจ้าเนาะ
อีกมื้อสองมื้อ ครับแต่ว่าก็มีอยู่โดนๆเที่ยดอกแต่ว่าก็คือบอกหั่นล่ะก็คือโดนๆเที่ยแต่ว่าวิ่งนี่พลาดยากอยู่ได้วิ่งนะ
ค่ะ วิ่งตัวไหนจ้างวดนี่
วันนี้ วิ่ง 9กับ2เด้อ FC เด้อวิ่ง9กับ 2 ครับ
วิ่ง 9กับ 2 บนล่างเนาะค่ะ
บนล่างเหมือนเดิม
บนล่างเหมือนเดิม9กับ 2งวดวันที่16พฤษภาคม 2567เนาะ
ครับ ครับ ครับบนล่างเหมือนเดิม
สอบจังตามบ่มักกะพานเนาะค่ะเป็นแนวทางแต่ว่ากำแม่นค่ะทางช่องได้เฮ็ดคลิปแรกกับเขาเลยตะกี้กับเขาเป็นประจำแต่ว่าบ่ได้สัมภาษณ์อาจารย์เอจ้าเทีย
แมน ครับ
ค่ะก็มี FC หลายคนอยู่เพิ่นมีโชคมีลาภเพิ่นก็อยาก ตอบแทนน้ำใจให้ค่าน้ำร้อนน้ำกระสะกำชาว่าซั่นก็เลยขออนุญาต แจกเบอร์โทรเนาะ
ครับผม
เบอร์โทรอาจารย์ก็ บางท่านอาจจะบ่ได้เนาะจ้าจ้า
098
บอกได้จ้าอาจารย์
ครับครับ
098เนาะค่ะ
ครับ332
ค่ะ
7769
จ้า สามารถโทรหาได้เนาะค่ะ
ครับครับ
โอ้ต่องวดทันทีตอนนี้เอาเลขวิ่งไปก่อนเดี๋ยวสิตามอาจารย์อีกรอบนะจ๊ะเนาะ
ครับ
โอ้ได้เลขวิ่งนี่ก็ถือว่าโชคดีแล้วเนาะค่ะ วิ่ง 9 กับ2
ครับแต่ว่า ครับ มี9กับ2วันนี้เฮ็ดให้
เลขวิ่งนี่บ่เคยหลุดเลยป่ะจ้ะ
บ่เคยหลุดเด้เพราะว่าพูดแล้วโดนอีหลีถ้าสังเกตเบิ่งน่ะ
โอ้
โดนบักสนิทพูดล่ะเป็น10งวดไอ้หยังไปจังซี่ล่ะเป็นหลายเดือนพูดล่ะหลายงวดจะค่อยสิหลุดเดือนนึงแต่บางทีก็เข้าสองเข้าสองแล้วก็บนล่างสิล่ะมันเลขมันจับคู่จับคู่เดียวเนี่ยคันผู้วิ่งก็อย่าประมาทเด้อ
จ้า
FC เด้อเฮ็ดคือผมบอกเวลาวิ่งเวลาเฮาเล่นเฮาซื้อก็ได้
ค่ะ
ให้ซื้อแบบคือผมว่าหั่นล่ะวิธีซื้อน่ะคันเฮาฟันหลายเวลามันออกมาก็เสียใจคันเฮาบ่ฟันหลายคันเฮาซื้อหนึ่งไว้นำคือเมื่อวานนี่บางคนนะบาง FC เพิ่นโทรมาหาเพิ่นบ่ได้ซื้อเพิ่นซื้อฟันแต่แปดแต่คันซื้อคือผมว่านี่ได้สองเด้งก็เหมือนกับเราฟันตัวเดียวเหมือนกันเด้แม่นบ่ล่ะ
จ้าจ้า
ให้เฮาคิดแบบนั้นเฮาอย่าเพิ่งไปเอาแบบเต็มเป้าไปคือเฮากันเจ้าของเนี่ยเวลาถูกเราจะไม่เสียใจ
ค่ะวิ่งวิ่งนี่มาบนมาล่างเลยบ่อาจารย์
ได้ทุนได้กำไรอย่างน้อย แม่นมีสิทธิ์มาบนมาล่างได้คือกันจังซี่ล่ะคือว่าไหนบ่หนึ่งคันบ่มาแปดก็มาหนึ่งบนล่างจังซี่ล่ะเพราะว่าเลขมันตีคู่เดียวนะเลขมันเข้า
โอ้ ค่ะ